17 ธันวานี้เราจะไปวิ่งที่ไหนกันดีคะ
17 ธันวานี้พบกันนะคะ โต้ลมหนาวที่ลำนารายณ์ครั้งที่2เชิญชวนนักวิ่ง มาวิ่งด้วยกันนะคะ
17 ธันวาอย่าลืมนะคะ เชิญชวนนักวิ่งทุกๆท่านนะคะ
17 ธันวานะคะ ขอเชิญชวนผู้ที่รักสุขภาพ มาเดินวิ่งโต้ลมหนาวที่ลำนารายณ์ด้วยกันนะคะ หน้าเทศบาลตำบลลำนารายณ์ค่ะแล้วพบกันนะคะ
โต้ลมหนาวที่ลำลายนะคะ
แล้วพบกันค่ะ